ครับผมวันนี้จะมาแนะนำนะฮะแอปนะฮะเข้าดูเกรดสำหรับนักเรียนโรงเรียนนครวิทยาคมนะฮะก็คือ Qparent นะครับผมนะฮะ ไปดูกันเลยว่าเราจะโหลดแล้วก็เราจะเข้าไปดูเกรดได้อย่างไรเรียลไทม์นะฮะบางวิชาก็เกรดออกบางวิชาก็เกรดไม่ออกนะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะไปดูครับ ฝากถึงนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะครับว่าลองไปโหลดแล้วก็ลองไปใช้งานดูนะครับผม อันดับแรกก็ไปที่ Play Store หรือ App Store นะฮะสำหรับใครที่ใช้ iOS นะครับผม อันนี้เป็น Android ก็จะใช้ Play Store นะฮะ แล้วก็ไปที่ค้นหานะครับ แล้วพิมพ์หาเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับผมพิมพ์คำว่า Qparent นะครับผม Q นะครับพิมพ์ไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาให้นะ P นะครับ A R นะฮะมันจะขึ้นเป็นตัวแรกเลยนะฮะตัวแรกเห็นไหมฮะตัวนี้เลยนะครับผมกดไปเลยฮะกดเลือกเลยนะครับผมอ่าเลือกเข้าไปมันก็จะเจอแอปแบบนี้นะฮะ Qparent นะครับผมแล้วก็กดไปที่คำว่าติดตั้งแล้วรอมันโหลดสักครู่นะพอมันโหลดเสร็จก็กดคำว่าเปิดนะครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมมันก็จะมีสองช่องมาให้นะฮะช่องบนให้เราใส่เลขบัตรประชาชนนะฮะช่องล่างรหัสผ่านก็คือรหัสประจำตัวนักเรียนนั่นเองนะครับเราลองมาใส่กันเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วเราก็ใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนะฮะตัวข้างแถวบนนะครับส่วนช่องข้างล่างนะครับจะต้องเป็น รหัสประจำตัวนักเรียนนะครับอ่ะ ลองกดเข้าไปดูนะครับ พอเข้าไปก็จะเจอข้อมูลแบบนี้นะครับผมจะเป็นข้อมูลนักเรียนนะครับแล้วก็ข้อมูลการมาเรียนประกาศอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับผมผลการเรียนนะฮะในภาคเรียนนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ถ้าปัดไปอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนนะครับอ่ะ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับลองเอาไปทำกันดูลองไปใช้กันดูลองโหลดใช้กันดูนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้เพื่อนๆให้ผู้ปกครองลองใช้ดูด้วยนะฮะสำหรับนักเรียนโรงเรียนนครวิทยาคมนะครับหรือว่าผู้ปกครองคนไหนที่อยากจะดูผลการเรียนของนักเรียนก่อนนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ